มีงบไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ขับรถ BMW รุ่นอะไรได้บ้างนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับอาอารีวิวคนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ วันนี้อาอาอยู่ที่นี่ค่ะ โชว์รูมรถ Premium Used ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนค่ะ ซึ่งก็คือ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์นะคะ ไม่ใช่สาขาตลิ่งชันแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราได้ทำการ move รถ BMW Used ค่ะ ทั้งหมดที่สาขาตลิ่งชัน มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สาขาราชพฤกษ์นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ ที่นี่ทำการรีโนเวทใหม่นะคะ สามารถที่จะรองรับรถ used car นะคะ ได้มากกว่า ห้าสิบ คันเลยค่ะ และไม่ได้มีแต่รถ BMW เท่านั้นนะคะ เรายังมีรถมินิด้วย ใครที่ชอบรถมินิฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวอาอายจะนำรถมารีวิวให้ได้ชมกันค่ะ และสำหรับช่วงต้นปีแบบนี้คุณผู้ชมกำลังมี plan ที่อยากจะขับรถคันใหม่กันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้อาอายจะมาแนะนำรถ BMW ให้ได้เป็นเจ้าของกันค่ะสำหรับท่านที่มีงบ หนึ่ง ล้านต้นๆ ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท จะได้ขับรถ BMW รุ่นอะไรบ้างนะ อาอายคัดมาให้แล้วค่ะถึง สาม รุ่น สาม คันเลย อยากรู้ว่ามีรุ่นอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ BMW สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport รถคันนี้สีฟ้าสวยถูกใจมากเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์น้อยเพียงประมาณ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับ บี เอส ไอ คุ้มครอง ห้า ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โล warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ มาในราคาสุดพิเศษ ถูกใจมาก ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ BMW Series สอง นะคะ เป็นน้องเล็กที่สเปคแรงมากเลยนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ BMW Series สอง นะคะ ก็คือดีไซน์ของรถที่เป็นแบบคูเป้ค่ะ มาพร้อมกับกระจกไร้ขอบด้วย และคันนี้นะคะ เขาก็มีหลังคากระจกซันรูฟมาให้ด้วยค่ะ ขยับมาอีกรุ่นหนึ่งค่ะ BMW Series สาม ค่ะ นี่คือรถ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport รถสีน้ำเงินสุดจี๊ด ปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยเพียง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ คันนี้ได้ บี เอส ไอ ห้า ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โล warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ มาในราคาเบาๆไม่ถึงล้านห้านะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับจุดเด่นของ BMW สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport คันนี้นะคะ คือรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ที่สามารถเลือกวิ่งได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ที่ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าสามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า เท่านั้นยังไม่พอ มาพร้อมกับ Extra Boost ที่ทำให้พละกำลังของรถพุ่งทะยานไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ และในส่วนของออปชันแน่นอนค่ะ คันนี้เขาใส่มาให้แบบจัดเต็มค่ะ มีออปชันอำนวยความสะดวกมากมายเลย หน้าจอนะคะที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วย หลังคากระจกซันรูฟก็มีมาให้ค่ะ ใครอยากขับรถ BMW คล่องตัวขับสนุก วิ่งได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าแนะนำเลยนะคะ BMW สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ค่ะ สำหรับสายลุยเราก็มี BMW X Series มาให้จับจองกันด้วยค่ะ ต้องรุ่นนี้ BMW เอ็กซ์ หนึ่ง ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียงประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล มาพร้อมกับ บี เอส ไอ ห้า ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โล warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ในราคาสุดพิเศษเลยเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับรถ BMW เอ็กซ์ วัน คันนี้แน่นอนเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ทำพละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลย และจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ แน่นอนเป็นรถที่สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัว หรือใครที่มีแผนนะคะ ขับรถไปเที่ยวกับคนรู้ใจต้องจัดเลยค่ะ BMW เอ็กซ์ วัน ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport คันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รถ BMW สาม รุ่น สาม คันที่ อาร์ ไอ มาแนะนำให้คุณได้เป็นเจ้าของกัน ในงบไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท มีคันไหนถูกใจบ้างคะ หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากที่จะดูรายละเอียดรถรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถที่จะทักไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ หรือมาที่นี่เลยค่ะ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ที่นี่มีรถ premium used car นะคะ ให้คุณได้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลย เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายพร้อมดูแลและให้คำแนะนำค่ะ และก่อนจากกันไปค่ะ ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Europa ด้วยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ